วันนี้นะครับที่ท่านเห็นด้านหลัง แบ่งครึ่งอีกแล้ว แน่นอนครับว่าจะมีน้ำยามาเปรียบมวยกัน ก็มีหลาย ๆ คนอยากเห็นนะครับน้ำยาที่ผมจะมาเปรียบเทียบกันในวันนี้นะครับ มี 2 ตัว ก็คือเริ่มต้นด้วยที่ Carpro Reload นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง IGL Coating นะครับ Eco Coat Premier ก็ ที่ผมเอาน้ำยา 2 ตัวนี้มาเทียบกันนะครับ เพราะว่า น้ำยา 2 ตัวนี้ มันเป็นประเภทฉีดแล้วเช็ดเหมือนกัน และเป็นน้ำยาที่สามารถใช้บำรุงฟิล์มแก้วได้เหมือนกันนะครับ ก็เท่าที่ผมอ่านข้างขวดนะครับ หลักๆเลยอ่ะ Carpro Reload อ่ะเขาจะ มีส่วนผสมของซิลิก้า เขาจะเน้นหนักไปทางซิลิก้านะครับ ส่วน IGL Coating เนี่ยจะเป็น Water Base ซึ่งอันเนี้ยที่เห็นเป็นขวดเล็กเพราะว่าผมได้มาจากเซตเคลือบแก้วของ IGL นะครับ จริงๆ ถ้าสนใจขวดใหญ่อะก็มีขายเหมือนกัน น้ำยา 2 ยี่ห้อเนี่ยที่เป็นประเภทฉีดและเช็ดนะครับ สามารถใช้ได้ กับรถที่เคลือบแก้วมา หรือรถที่ไม่ได้เคลือบแก้วมาก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ทั้ง 2 ยี่ห้อนี้บอกไว้ว่า ติดทน 6 เดือนเหมือนกันเลย ส่วนวันนี้นะครับ ถ้าคนสงสัยว่า 2 ตัวเนี้ยตัวไหนมันบำรุงฟิล์มแก้วได้ดีกว่ากัน ผมก็ยังตอบไม่ได้นะครับ ว่าตัวไหนมันดีกว่ากัน แต่ที่ผมจะมารีวิวให้ดูวันนี้ ผมจะเน้นไปทางเรื่องความยากง่ายในการลงนะครับ เช็ดง่ายไหมทิ้งคราบไหม แล้วก็ความลื่นนะครับ โดยผมจะ test ตามสไตล์ของผมนั่นแหละก็คือวางฟองน้ำไว้แล้วก็ดูความลื่นนะครับ ผิวสัมผัสแล้วก็การไล่น้ำแล้วก็ความทนนะครับ โดยการล้างแล้วเราก็มาดูว่าตัวไหนมันจะหลุดก่อนกัน ก่อนเราจะไปดูนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ และแน่นอนครับในการลงแว็กหรือการ test อะไรก็แล้ว แต่ผมก็พยายามทำความสะอาดเคลียร์พื้นผิวให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าจะให้ชั้นแว็ก ที่เคลือบก่อนหน้านี้ได้หลุดไปหมดแล้วนะครับ อ่ะฝั่งนี้นะครับ ผมจะลง Carpro Reload เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้ว แต่ต้องเขย่าก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะสเปรย์ลงบนผ้านะครับ แล้วเราก็ทำการเช็ดนะครับ จากที่ผมเคยรีวิวตัว Carpro Reload ไปเนี่ย เห็นว่ามัน จะเช็ดค่อนข้างยากนะครับ ถามว่าฝืดมือไหมมันก็นิดหน่อยครับ ส่วนเรื่องกลิ่นเนี่ย ก็เหมือนกลิ่นแบบเคมีนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ถึงกับฉุนนะครับ เป็นกลิ่นแบบ นวลๆเคมีอ่อนๆ พอรับได้ เช็ดได้ทั่วครับ เนี่ยผมเช็ดไปแล้วหนึ่งรอบแล้วจะสังเกตว่ามันจะทิ้งคราบค่อนข้างเยอะ ก็อาจจะต้องกลับผ้าบ่อยๆ เช็ดให้ทั่วครับ ต้องแบบว่าตั้งใจเช็ดจริงๆครับไม่งั้นมันเห็นคราบ มันทิ้งคราบค่อนข้างเยอะ อาจจะเป็นเพราะว่าซิลิก้ามันเยอะหรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เอาละหลังจากเราเช็ดเรียบร้อย ขอผมสัมผัสมันหน่อย มันลื่นขึ้นนะครับแต่มันไม่ขนาดกับมันไม่ถึงขนาด แว็กอะครับ มันลื่นขึ้นอันนี้ไม่ได้เคลือบโอเคครับอันนี้ฝืดเลยอันนี้ลื่นขึ้น ผิวสัมผัสดีขึ้นครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปลงฝั่งนู้นกัน เขย่าก่อนครับ เช็ดง่ายกว่าครับIGL Premier รู้สึกว่าเช็ดง่ายกว่ารู้สึกว่าลื่นมือกว่าคาโปนะครับ ส่วนเรื่องกลิ่นเนี่ยกลิ่นมันจะ กลิ่นไม่ค่อยแรงครับเพราะว่ามันเป็นอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็น water base แต่พอน้ำยาเริ่มแห้งก็เริ่มมีความหนืดขึ้นมานะครับ ส่วน IGL เนี่ยมันจะทิ้งคราบน้อยกว่าคาโปเนี่ยเช็ดหลายรอบเหมือนกันกว่าคราบจะหมด อันนี้เช็ดแบบว่า2-3 รอบคราบก็จางแล้วครับ เอาละเรียบร้อย คราบไม่เหลือขอกลับผ้าทีนึง เรามาดูผิวสัมผัสของ IGL Premier กันนะครับ ก็ให้ความรู้สึกลื่นขึ้นนะครับลื่นกว่าบริเวณที่ไม่ได้เคลือบ แต่ถ้าถามว่าสู้คาโปได้ไหม ผมให้คะแนนพอกันนะครับ พอกันเลย อันนี้ ความเงานะครับความเงาถ้ามองด้วยตาเนี่ย แยกไม่ออกเลยครับ ใกล้เคียงกันมากๆก็คืออันนี้บอกก่อนคือการวัดความเงาอันนี้ผมบอกความรู้สึกด้วยสายตานะครับในอนาคตอาจจะมี gloss meter เพื่อที่จะให้ความเงาออกมาเป็นตัวเลขได้ชัวร์ๆนะครับตอนนี้ยังไม่มี แต่อีกไม่นานน่าจะมีครับ คิดว่าความเงาใกล้เคียงกันมากเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ฟองน้ำนะครับเพื่อทดสอบความลื่นของผิวสัมผัสกันครับ ฝั่งนี้ Carpro Reload ฝั่งนี้ IGL Premier ผมจะวางฟองน้ำไว้นะครับให้มันเท่ากันแล้วผมจะลองยกฝากระโปรงขึ้นนะครับเรามาดูความลื่นกัน เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูอีก2ครั้งนะครับ เป็นไงครับ จะเห็นได้ว่าสองครั้งแรกเนี่ยฟองน้ำนะครับมันลื่นใกล้เคียงกันมาก แต่ครั้งที่3ครั้งสุดท้ายเนี่ย CarPro กลับมีความลื่นเร็วกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าความลื่นจากผิวสัมผัสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูหยดน้ำกันครับ เดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ ผมมีความรู้สึกว่า IGL Premier เนี่ยมีหยดน้ำที่กลมกว่า เดี๋ยวเราจะมาดูหยดน้ำกันนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายกล้องมาให้ดูอย่างชัดๆนะครับ และด้านนี้คือหยดน้ำของ IGL Premier นะครับ ส่วนด้านนี้เป็น CarPro Reload นะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมให้คะแนน IGL Premier นะครับ หยดน้ำค่อนข้างกลมกว่านะครับ เพื่อนๆคิดเหมือนผมไหมครับ ยังไงลองคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้คือ CarPro Reload ส่วนด้านนี้คือ IGL Premier ครับ และต่อไปนะครับ เรามาดูประสิทธิภาพในการทำ self cleaning ของน้ำยากันนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำยาก็ไล่น้ำค่อนข้างดีนะครับ ฝั่งนี้เป็น CarPro Reload เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของ IGL กันครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีนะครับ จากที่ผมเห็นเนี่ย IGL เหลือหยดน้ำน้อยกว่านะครับ อย่าง CarPro เนี่ยจะเห็นว่ายังเหลือหยดน้ำที่เป็นเส้นเยอะกว่าฝั่ง IGL นะครับ แต่ถามผมว่ามันก็ยังใกล้เคียงกันมากนะครับ เพียงแต่ว่าฝั่งนี้ยังเหลือหยดน้ำอยู่ เยอะกว่านิดหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูเรื่องความทนกันนะครับ ผมจะใช้โฟมล้างรถนะครับ ล้างแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่านะครับ แล้วเรามาดูกันว่าน้ำยาเนี่ยยังมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้เป็นโฟม ธรรมดานะครับ เป็นโฟมล้างรถสูตรธรรมดาที่ไม่ได้ผสมน้ำยา Multi Cleaner นะครับ เดี๋ยวเรามาลองล้างกัน ขออนุญาตถูด้วยถุงมือขนแกะครับ เรามาดูกันนะครับข้างขวดนะครับทั้ง2ยี่ห้อเลยระบุไว้ว่าติดทนถึง6เดือนนะครับ ลองล้าง1ครั้งครับเรามาดูกันว่า มันจะอยู่หรือเปล่า เอาละครับเดี๋ยวเราจะมา ล้างออกด้วยน้ำนะครับ เป็นไงครับ ผมว่ามัน หลุดนะ มันหลุดอะแต่ถามว่าหลุดมากหลุดน้อยยังไม่ชัวร์ครับแต่มันอยู่ไม่เท่าเดิมแน่ๆเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นน้ำ แรงหน่อย ผมดูแล้วนะผมคิดว่าฝั่ง IGL ครับยังหลงเหลือเป็นหยดน้ำกลมๆอยู่ส่วน Carpro Reload เนี่ยผมคิดว่า ไม่เหลือแล้วอ่ะมันหลุดไปเยอะเหมือนกันแต่ IGL อ่ะถามว่าหลุดไปไหมมันหลุดครับแต่ว่ามันยังพอหลงเหลืออยู่บ้าง นะครับสังเกตหยดน้ำว่ามันยังพอที่จะกลมอยู่ส่วน Carpro Reload อ่ะมันเริ่มเป็นวงรีแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือรอบ2นะครับเป็นโฟมปกติเลยนะไม่ได้ผสม multi cleaner นะครับ และนี่นะครับหลังจากที่ผมล้างไป2รอบนะครับ จะเห็นได้ว่า IGL เนี่ย เม็ดน้ำน่ะยังพอให้เห็นว่ามันกลมอยู่นะครับส่วน Carpro Reload เนี่ยผมว่ามันหลุดไปเยอะพอสมควร เดี๋ยวเรามาดู self cleaning กันครับ คือฝั่งเนี้ยมันก็ยังพอทำหน้าที่แบบไล่น้ำเป็นแพไปอยู่นะ ฝั่งนู้นก็พอไล่น้ำได้แต่ผมคิดว่าถ้ามองเรื่องหยดน้ำมา IGL ยังพอมองเห็นว่ากลมอยู่ครับ นี่นะครับเดี๋ยวลองให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เป็นไงครับ เห็นเหมือนผมไหมครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมลืมพูดไปก็คือเรื่องราคาครับ Carpro Reload 500 ml ก็คือขวดเท่านี้เลยนะครับราคาอยู่ที่ 1,150 บาทส่วน IGL Premier นะครับ 500 ml นะก็คือไซส์เท่าอันนี้อยู่ที่ 3,000 บาทถ้วน ส่วนอันนี้นะครับ 100 ml แค่นี้อยู่ประมาณ 1,100 ผู้ใช้งานนะครับสามารถลองเปรียบเทียบหลายๆอย่างนะครับราคาคุณภาพความทนแล้วลองบวกลบคูณหารดูครับว่าน้ำยาตัวไหนเหมาะกับการใช้งานของท่านมากกว่ากันครับ
ฝากร้านด้วยนะครับ ร้าน O2 Car Spa and Detailing ร้านตั้งอยู่ถนนบางนาตราดกม 25 ฝั่งขาเข้านะครับ มีบริการซักเบาะซักพรมขัดเคลือบสีรวมไปถึงเคลือบเซรามิกนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ